อยากเจอมอน มอนเตอร์ มอนเตอร์ นี่มันเช้าไม่ใช่เหรอเนี่ย เออนะมันเช้านี่นะมอนมันจะเกิดได้ไงเนี่ย เออ มันคงไม่น่าเกิดแหละมอน ชื่อ อืม อืม เออฮึบเออ เนี่ยทางทางลงไปเลยลงไป let's go อืม ลงโคตรช้าโอ้โหผมก็แตกก็ประเด็น โคตรแตกก็ไม่ได้เนี่ยอะ มันมีฐานจากคุณไหม ไม่ใช่ ผมมองอะไรบ้างเนี่ย เออชื่อ อืม ยิงไปดีไหม ผมบอกผมจะดิ่งลงไป ตายก็ตายเลยนะโอเคอืมอืม ดิ่งลงไป ลงเลยลงหมูเหวไปเลยแล้ว ลงไป เอาละเราจะขุดไปไม่ยั้งเลยข้างหน้าเลยบอลเนี่ย เออเชื่อ ไม่กลัวเราข้างล่างไม่ทำหรือเปล่าแต่รู้อยากเจออะไรสักอย่างมันแบบมันๆนะ อืมเพื่อนนี่จะมีแต่ความว่างเปล่าไม่ได้เออเชื่อ เฮ้ย บากันนะ นี่ผม ผมเจอแล้ว น้ำผมเจอน้ำ อุ้ยเจอน้ำ โอเค โอ้น้ำอะไรวะเนี่ย น้ำไหลออกมา ชึบ เออ แต่น้ำมันสั้นเลยวะเนี่ยเฮ้ย เออโอเค เราจะดำน้ำไป ผมไปยังไงวะเนี่ย โอ้เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเอออะไรวะเนี่ย เอ๊ะ นี่ผมออกจากที่นี่เดี๋ยวนะอย่าบอกผมออกได้นะ แล้วประเด็นนะผมออกไปก็ตายดิไม่มีผมไปเนี่ยบุกฮิววีจีผมรอผมอยู่น่ะ โอ้ย หืมดูเอ้ยเอ้ยขุดไป โคตรแข็งแข็งโคตรโคตร ทีนี้เดี๋ยวต้องมาระวังตัวของจริงอะไรวะนะไม่งั้นผมแตกแน่ มันน้ำอะไรวะเนี่ยมันน้ำไม่สีฟ้าน้ำ น้ำ น้ำถ้ำเหรอน้ำถ้ำเหรอเนี่ย โอเค โอ้ทำไมน้ำมีแค่นี้วะเนี่ยโอ้สงสัยจริง อึบ เอาละอึบดำน้ำไป ดำดำมูดำดำไม่ได้ละดำไม่ได้ละประเด็นดำไม่ได้แล้วแหละ ดูจากท่าทางดำไม่โอ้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  เอาละเอ้ย ใช้ประโยชน์ในน้ำแล้วกัน เราต้องดู อืม เอาละ ปุ๊บ ตั้งไม่ได้ประเด็นตั้งไม่ได้ด้วย ตั้งไม่ได้ โอเคโอเค นี่ไม่นี่ไม่ไม่ไม่ขาเป็นเนี่ยผมผมเหลี่ยมเหลี่ยมชัดๆเลยเอาล่ะเราจะใช้วิธีโกงนะโกงโกงโกงเอาล่ะเฮ้ยเจอลาพีชว่ะทุกคน เจอลาพีช อือโอเคเอาล่ะคนตอนนี้ผมได้ขุดลงมาแล้วทุกคนไม่เห็นอะไรแล้วนะเพราะว่าผมขุดมา เมื่อกี้มันเป็นภาพลวงตาที่คนเห็นมานะที่คนที่คนนี้เห็นผมพูดมาหมดมันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะอันนี้ผมขุดแล้วตั้งนานแล้วเนี่ยเพิ่งเจอท้ามเนี่ยมันดูดิ ว้าว ท้ามปลอมวะเนี่ย อืม อู้ก็สวยเหมือนกันเลยวะนะดูดิถ้ำแต่ละถ้ำผมดูมันคือตัวอะไรบ้างเนี่ย ต้องดูขอบขอบนะมันจะมีหรือเปล่า แต่ผมเจอเล่ลาพีตรงนั้นนะ เฮ้ยข้างบนก็มีเหรอ ข้างบนก็มีนี่นะ เชิบข้างบนก็มีเดี๋ยวคุณไปสำรวจข้างบนดีกว่าคนนะ อืม ไม่มีแล้ววะเนี่ย มา เฮ้ยเพชรว้าว เพชรเป็นน้อยอย่างเลยวะเนี่ย พูดผมเห็นมีสามแค่สามเพชรดิ เออ เชือบเชือบเชือบอืม เอาละขุดแร่ละพี่ไปอย่างแรกเลยกันไหม โอเคเราขุดแร่ละพีเลยแล้วกัน ไหนๆก็เจอแร่นี่แหละอืม โอเค ต้องดูตำแหน่งเพชรก่อนนะเพชรมันชอบอยู่แถวๆไหน เพชรมันชอบอยู่แถวแถวไหน สำรวจได้ดูดิเลย เฮ้ยทอง มีทอง มีทอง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  มีทอง มันมีแต่ทองวะเนี่ย อืม เอาละ เราต้องการวับ เออ เฮ้ยเออเชื่อ ดีเนี่ยมีน้ำไปน้ำน้ำช่วยชีวิตน้ำช่วยชีวิต แล้วผมทำอะไรทำไมเนี่ย โอเคเรามาสำรวจดูว่ามีแร่เพชรหรือเปล่าแร่เพชร เข้าไปเลยมัน bedrock เลย อันต่อไปคือ bedrock อะไรทุกคนนะ bedrock แต่ผมไม่เจออะไรเลยนะเบดไม่ใช่ bedrock เลยนะ อืม เอ่อ โว้ นี่มันทำน้ำใช่ไหมเนี่ยคุณนะ นี่มันทำน้ำนี่นะ โอเค กลับที่เดิมดีกว่าอุ้ยลาวา โอ้แม่สิผมเพิ่งเจอลาวาเนี่ย โอ้ยต่อไปก็เจอลาวาโอ้ยโอ้ย เอาล่ะต้องสำรวจดูว่ามันมีอะไรมั่งมันจะมีเพชรหรือเปล่า เอาล่ะดูละเอียดละเอียดไปเลยทุกคนนะ ทุกคนช่วยหาผมดูหน่อยดิ ผมจะมีเพชรก็ได้ผมว่าเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อในตัวของผม อืม เฮ้ย ผมเจอ เล็กๆอุ้ยจะมืดแล้วเนี่ย บากันนะ เอาละ เยอะคือเกือบตกเอาเวเวเวจีละ โอเค เล็ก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  โอเคเรามาจุดเดิมโอเคเราวาร์ปมา ซื้อ เมื่อกี้ผมเจอทองแต่ผมขุดไม่ได้เดี๋ยวทองเพราะผมขุดทองไม่ได้ เฮ้ย แล้วผมก็จะกลับบ้านยังไงวะเนี่ยบ้าน ผมสวยแล้วผมกลับบ้านไม่ได้ จะมืดละมืดละ ผมว่าไม่น่า